ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่างมานานนะคะ มีปัญหามานานแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ toxic ด้วย ในกรณีที่คุณไปดีลกับใครสักคนแล้วเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณ หรือว่าเขายังไม่ได้มีความชัดเจนมากนักกันนะคะ ในความสัมพันธ์ มันก็จะยังเป็นอยู่แบบนั้น ในความสัมพันธ์นี้มีคนที่อีโก้สูงมากๆ แล้วก็ไม่คิดอยากที่จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไร ในขณะเดียวกันคนที่มีอีโก้คนนี้ก็มักจะสร้างรอยแผลให้กับอีกคนนึงเสมอ ทำให้รู้สึกเศร้า ทำให้รู้สึกเสียใจ หรือว่าทำให้รู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ไม่โอเคอะในความสัมพันธ์ ทีนี้ด้วยความรักแล้วก็ด้วยความรู้สึกดี มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ ยังมีคนที่ให้อภัยหรือว่าให้โอกาสกันมาเสมอ นะคะ ทุกๆครั้งที่อีกคนหนึ่งที่ทำตัวไม่น่ารักกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ตัวคุณเองก็อาจจะ รับเขาไว้นะคะ มีความใจอ่อนใดๆให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าในทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหา ทุกๆครั้งที่เราเสียใจ หรือว่าทุกๆครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ work มันไม่โอเค เราก็ค่อยๆถอยใจเรามันค่อยๆชาชินกับความเจ็บนี้นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาตกอยู่ในความน่าเบื่อค่ะ แล้วก็ตกอยู่ในคำว่า toxic ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าบางครั้งบางทีคนที่ทำให้เกิดปัญหานี้อาจจะไม่ได้คิดอยากที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงหรือว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ เป็นไปได้ทั้งตัวเราและเขานะ ชาวธาตุน้ำเองอาจจะเป็นคนที่ไปกระทำเขาเองก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน episode นี้นะคะเป็นยังไงบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะคือไพ่ The Sun ส่วน Oracle ที่ออกมานะคะ ที่เป็น Main Energy ใน episode นี้ก็คือ Expectation นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy ของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ของเขาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านทีเดียวเนาะ มองว่าใน episode นี้นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำตัวคุณเองจะ มีความรู้สึก อยากที่จะ จบ อยากที่จะเปลี่ยนเรื่องราวนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามที่คุณทนมานาน หรือว่ามีปัญหากันมานาน คุณอยากจะจบ แล้วคุณอยากจะพอแล้วนะคะในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะไปต่อ เพราะว่าปัญหานี้มันคงจะ ไม่ถูกแก้ไข เหมือนคุณอยู่ตรงนี้จนคุณสามารถตัดสินใจได้แล้วว่าไปต่อมันก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณก็เลยตัดสินใจเลยว่าอะถ้าไปต่อแล้วเป็นแบบนี้คุณไม่เอาดีกว่า คุณพอดีกว่า คุณจบดีกว่า คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีคนคนนี้เข้ามาคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลย หรือว่าในช่วงระยะแบบหลังมานี้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ คุณอยากได้ความสุขนั้นคืน คุณอยากได้ความรัก หรือว่าคุณอยากได้ สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณรู้สึกไม่พอใจกับในอะไรหลายๆอย่างในตอนนี้คุณรู้สึกว่าปัญหาความสัมพันธ์นี้กระทบต่อเรื่องการงานและจิตใจคุณเป็นอย่างมาก และคุณไม่อยากที่จะสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ หมายถึงไปมากกว่าเรื่องสุขภาพจิต หรือว่าไปมากกว่าเรื่องของอารมณ์ และความเสียใจอะไรใดๆต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเบรกทุกอย่างเอาไว้เท่านี้นะคะ และใน episode นี้เขาเป็นยังไง episode นี้นะคะเป็นในเชิงของประมาณว่าตัวเขาเองเนี่ย พยายามคิดที่อยากจะดึงคุณกลับไปเหมือนเดิม คนคนนี้เป็นคนชอบ control เป็นคนที่ชอบเป็นผู้ชนะ เป็นคนที่อีโก้สูง เขาไม่ชอบที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งหันหลังไปจากเขา เขาไม่ชอบ แต่เขารู้สึกว่าเขาสามารถเดินหันหลังให้กับใครก็ได้ ประมาณนั้นนะคะ ใน episode นี้ถ้าสมมติว่าตัวคุณเองมีท่าทีจะเดินหันหลังให้กับเขา เขาเองก็จะมีการแบบติดต่อมา หรือว่าอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เป็น mind game อาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณ หรือว่าอาจจะมา blame ว่าคุณผิด หรือว่าอะไรใดๆนะคะ ดูแล้วแบบ เขาดูจะทำให้เรื่องราวมันดูแย่กว่าเดิม เดี๋ยวดูไพ่ของแต่ละคนเพิ่มเติมนะคะ ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ ว่าใน episode นี้จะเป็นยังไงอีก ในระหว่างที่คุณคิดแล้วคุณทบทวนอยู่นะคะ ใน episode นี้คุณอาจจะได้เจอเรื่องที่ช็อก คุณอีกแล้ว แล้วก็ทำให้คุณเป็นอิสระได้เลยนะคะ เช่นสมมติว่าในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะเคยรับปากอะไรไว้สักอย่างสัญญาอะไรไว้สักอย่าง สมมติว่าสัญญาว่าจะปรับนู่นนั่นนี่จะไม่ทำนู่นนั่นนี่อีกแล้ว ใน episode นี้มันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้ไปรับรู้ว่าเขายังทำแบบเดิมอยู่ แล้วฟางเส้นสุดท้ายมันก็เลยได้ขาดลง ใน episode นี้มันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะตัดสินใจได้ เลยนะคะ จากสิ่งที่คุณเจอใน episode นี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ คุณได้ไปเจอกับคนที่แบบเขาอีโก้สูงมากๆ แล้วเขาไม่รู้จริงๆนะว่าเขาผิดอะไร โลกหมุนรอบตัวเขาจริงๆ เพราะว่าเขาแทบจะไม่สนใจอะไรใครคนอื่นเลย ใน episode นี้เขาจะคิดแค่ว่าเขาควรจะทำยังไงถึงจะได้คุณกลับไป เหมือนเดิมอะนะคะ แล้วก็คิดแค่ว่าจะต้องทำยังไงคุณถึงจะเห็นใจ และคุณถึงจะยอมกลับไป คุยดีกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนั้น มาดู main energy ของเราดีกว่า ขอ clarify หน่อยนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ฉันมองว่าใน episode นี้นะคะ เป็น episode ของ การที่คุณได้รับอิสระ คุณดูจะรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูจะใจดีกับตัวเองมากขึ้น คุณรู้สึกว่าไม่อยากให้ สิ่งเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมันกัดกินคุณไปมากกว่านี้นะคะ เป็น episode ของการที่เปลี่ยนคุณจริงๆค่ะ ในกรณีที่ใครบางคนยังมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อม หรือว่ายังคงสงสารยังคงเห็นใจอะไรเขาอยู่ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้เจอความจริงที่ค่อนข้างช็อกคุณมากๆ และมันยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เหมาะกับคุณจริงๆ คุณมีเกณฑ์จะตัดสินใจที่จะเดินจากเขาไปนะคะใน episode นี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนะคะมีความรู้สึก อย่างไรต่อกันบ้างนะคะ คุณยังคงมีความรู้สึกดีต่อเขาอยู่ แล้วก็ เหมือนกับว่าการจบกันครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เสียใจอะไรเลย คุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว อะไรต่างๆ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่ที่สุดแล้ว และทำดีที่สุดแล้ว ในวันนี้ถ้ามันจะไม่ work มันจะไม่โอเค คนคนนี้จะไม่เห็นความรู้สึกของคุณ หรือไม่เห็นความดีของคุณ คุณรู้สึกว่าช่างมัน แล้วคุณพร้อมที่จะออกไป เดินในเส้นทางใหม่ เส้นทางที่น่าจะสดใสมากกว่านี้นะคะ ลึกๆคุณมีความหวังอยากจะให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ แล้วคุณจะทำมัน แต่กับเขาในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เสียใจหรือว่าไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร เพราะคุณทำดีที่สุดแล้ว ถ้ามองในฐานะคนรัก คุณคือคนรักที่ดีที่สุดแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นได้ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่พึงพอใจกับในสิ่งที่คุณเป็น คุณก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอก เพราะว่านี่คือดีที่สุดแล้วของคุณนะคะ แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเราใน episode นี้ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างกลัวการจากไปของคุณ แล้วเขาก็คิดว่าอ๋อนี่คุณจะไปจริงๆเหรอ คุณจะตัดสินใจที่จะทิ้งเราจริงๆเหรอ คือทิ้งเขาจริงๆเหรอ คุณจะตัดสินใจที่จะไปจากตรงนี้จริงๆใช่ไหม จะจบจริงๆใช่ไหม ทำไมในครั้งนี้คุณถึงดูนิ่ง ทำไมครั้งนี้คุณถึงดูสบายใจไม่ทุกข์ร้อน จากปกติที่คุณอาจจะเคยดราม่าหรืออาจจะเคยร้องไห้เคยเสียใจเคยประคับประคองความสัมพันธ์ใน episode นี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆใช่หรือเปล่า หรือว่าเขาจะเสียคุณไปจริงๆใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ดูการ take action ของแต่ละคนกันนะคะว่า ตัวคุณเองนะคะใน episode นี้จะทำยังไงคะกับคนคนนี้ 5 เหรียญ คุณอาจจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างกับคนคนนี้นะคะว่าคุณ พอแล้วกับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณเองโดยที่ไม่มีเขา คุณอยากให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ คุณรักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น แล้วคุณพร้อมแล้วในการที่จะไปจากเขา เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่อยู่กับเขามันไม่มีความสุข และมันก็ค่อนข้างที่จะ toxic แล้วบางคนอาจจะบอกกับเขาเลยว่าอย่าคาดหวังถึงการกลับมาอีกเลย เพราะว่าคุณคงจะไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้ว คุณพอแล้วจริงๆนะคะกับคนคนนี้ แล้วเขาล่ะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณคะใน episode นี้ เขายังพยายามในการที่จะหยิบยื่นความรักหรือว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่ นะคะ แล้วก็พยายามที่จะ อยากให้คุณกลับไป อยู่ตรงนั้น อยู่เหมือนเดิม เขารู้สึกว่าถ้าเสียคุณไปตัวเขาเองน่าจะเสียดาย พอสมควร เพราะว่าคุณคือคนที่ดีคนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้วก็คุณไม่เคยทำอะไรให้เขารู้สึกว่าอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันแย่หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีเลยนะคะมันเป็นตัวเขามากกว่าที่เขาชอบทำปัญหาให้กับความสัมพันธ์นี้ซึ่งตัวเขาเองก็รู้แหละแต่ว่าเขาเองก็ยังอยากที่อยากจะ keep คุณไว้ ในชีวิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นใน episode นี้เท่าที่เห็นคือเขาจะพยายามทำดีกับคุณต่อไปเพื่อที่จะยืดระยะเวลาความสัมพันธ์นี้ให้มันยังไปต่อได้ให้มันยังยืดออกไปได้อีกนะคะให้มันยังอยู่กันต่อไปได้หรือว่าคุยกันต่อไปได้อีกเขาจะพยายามทำแต่ว่าในส่วนของการตัดสินใจว่าจะยืดเยื้อกันไปแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณนะว่าตัวคุณเองจะประนีประนอมแค่ไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำใน episode นี้นะคะใบแรก very soon ค่ะ Express your love นะคะ Worth waiting for มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณพยายามที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักจริงๆแต่เป็นความรักเกี่ยวกับตัวเองนะคะคุณพยายามที่จะแสดงออกเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของตัวเองมากกว่าและเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์จะตัดสินใจได้นะว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปดีในความสัมพันธ์นี้นะคะ และหลังจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณโอเคทั้งนั้นนะคะตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของการที่จะมีความรักครั้งใหม่หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่ว่าคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆหรือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าสมมติว่าคุณอาจจะต้องเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่งเพื่อรอในสิ่งที่ดีกว่าคุณก็ยินดีนะคะไม่ว่าจะต้องใช้เวลาแค่ไหนคุณก็ยินดีที่จะรอนะคะทีนี้คำแนะนำนะคะ ความสัมพันธ์หากจะดีได้ก็อาจจะต้องดีตั้งแต่พื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอาจจะต้อง ลองอยู่กับคนเดียวแล้วก็ เช็คในเรื่องของ mindset หรือว่าในเรื่องของความต้องการของตัวเอง มันอาจจะเหงาหน่อยนะคะแต่ว่าก็คุณสามารถ handle มันได้นะคะแล้วก็พยายามหา plan ใหม่ๆนะคะอะไรใหม่ๆมาทำเพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เหงามากนักนะคะ แล้วคุณจะ enjoy กับตัวเองมากขึ้น หลังจากนี้คิดว่าชาวธาตุน้ำถ้าสมมติว่าคุณสามารถ move on จากปัญหานี้ได้ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุน้ำใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ